พี่น้องเนี่ยกินครับวันนี้กินข้าวอิ่มแล้ว มาหาของส้มกินกันครับพุ่นน่ะ กำลังตึงเต็มต้นแล้วพุ่นน่ะ
โอ้บักยมน่ะเธอเนาะ
บุญยมครับพุ่นน่ะกำลังตึงครับ
โอ้
พุ่นครับ
หน่วยใหญ่สดๆจากต้นนี่นะคะ
สดๆจากต้นครับเขาวีเอาไปตำครับพี่น้อง
โอ้
ไปครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะพุ่นน่ะกินข้าวเสร็จแล้วแม่ด่วนบอกว่าเอาแม่บักยมมาไปตำซั่นค่ะ
ตำแซ่บๆครับ
อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวได้เนี่ยค่ะดกดกแต่ว่าขี่มาปีนี้นะบักยมดกแต่ว่าอันแต่ละต้นก็ดีนะค่ะมันจะเป็นว่าพร้อมกันเป็นแบบแสงหน่วยใหญ่หน่วยน้อยแบบให้เฮากินไปเรื่อยๆนะคะ
เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยว ขอบคุณครับพี่น้อง
เอาไปตำนะ
ตำเถอะตำเส้นปลาแดกตัว
ใส่ปลาแดกโตไป
ไปครับครับ
เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ ลายแหงเนาะ
เอาพ่อต่ำ
สิย่องเถิงพุ่นน่ะ
เอาพ่อต่ำเลย
เบิ่งเนี่ยโงนเนี่ยนะค่ะเนี่ยโงนเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยโงนเนี่ย โอ้
ตำเส้นปลาแดกตัวครับ
ต้นซ้อนค่ะ ข้าแม่นเราเสริมกินอันไหนอุดำกินน้ำบ่ได้ บ่ได้กินโดนเนาะ
ไม่กินโดน
โอ้บ่แม่นปีกว่าๆแล้วบอกให้ YouTube มาเนี่ยบ่ได้กินตำบักยม
นี่ละครับแรก ตำแซ่บๆหยอดน้ำตาลหน่อยเอ้ย เอาไว้ต่ำเนาะเห็นเนาะ
เอาพอต่ำแล้ว
เอาไว้
นี่เด้ข้างหน้าเธอ ข้างหน้าเธอใกล้ๆนี่เธอต้อหน้าเธอน่ะ
เอ๊ะ
หน้าเธอน่ะบ่ข้างนั่นหันไปด้วยบ่ งานนี่นะเออนั่นล่ะ ไม่ต้องหลายค่ะเดี๋ยวสิพาไปต่ำอยู่นะมื้อนี้ ว่าสิเฮ็ดของหวานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เบิ่งก่อนค่ะเพราะว่าบ่ได้ลงไปทงว่าสิลงไปช่วงแลงนั่น ในหูดำสวนไปไล่มอง ก็เลยว่าอัน
นี่ตรงอ่ะ
เก็บก็บ่หมดอยู่หูดังเธอน่ะ
เจ๊
ได้อยู่หูดังเธอน่ะ
มันบังเหลี่ยมเลย
<laughs> อ๋อมันบังเรียนเนาะคนทั้งรุมเทน นี่เธอต้องยืมมือมานี่นี่
พอแล้วป่ะ เจ๊
นี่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 
เห็นไหม
ทั้งถึง เออนั่นล่ะ งับงาหันไปอีกหน่อยนึงหัน มันซ้อนอีหลีจ้า
คือบ่ขึ้นอีกจักหน่อย บ่ได้บ่
<laughs> แล้วสิไงที่
คุณน่ะงา
อ่านเธออยู่กล้องนี่กันนี้มองเก้านั่นล่ะ
เอาไปยังเอาไปดอง
บ่จะไปตำนี่ล่ะจ้า
เทปปลาแดกโตครับ
พอแล้วล่ะโอ้ หลายกินได้5 มื้อ
ไปครับ
ไปค่ะพอก็ให้แนวดำลงกันแล้วสิตกค่ะ
นี่
น้องฮอดเนื้อแล้วล่ะค่ะพุ่นน่ะเอาบุดเดียวนึงโอ้ยล่างไว้ก่อน เออผมยอมถึงงานงามแต่เธอมึงเนอะ แต่ในใส่เนาะ
สีใส
เป็นอีหยัง พอป่ะนี่ตำซะนี่ก็พอละเนาะ
ตอนนี้ว่าแล้ว น้ำลายไหลแล้วครับ
<laughs> เนาะเป็นน้ำลายไหลแล้วเนาะ ดูพี่น้องบักหยมค่ะ เอาล่างก็เดี๋ยวมาตำบักพริกทาบเนี่ยตำบักหยมสู้กินพี่น้องคือมาจากต้นค่ะ
ครับลงโค้งครับวันนี้
ของโคกแล้วค่ะบักพริก บักพริกอันนี้แหละเพิ่นแชร์มาหน่วยละบาทอีดีบ่เธอ
แล้วจะเซียนเพิ่นบ่
เนี่ยเริ่มนี่บ่
มาครับพี่น้องวันนี้
ตำลงไป เป็นหนัวค่ะ ผงชูรสเอาไปเคยบอกไปกระปุกมาเนาะ น้ำตาลค่ะ ปกติถ้าเสริมสิบ่ค่อยกินน้ำตาลได้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิใส่แบบตำเอาใจในหูดำน้ำ
พอ น้ำลายไหลแล้ว
สีหวานๆนัวๆแซ่บๆ เข้ากันแล้วค่ะหมูยมลงเลยบัดเนี่ย หมูยมใส่กันค่ะ
โอ้ยน้ำลายไหลครับพี่น้อง
โอ้เผ็ดเทได้หน่อยเด้อ
ใช่มีอีกจ้ะ
พอละ
พอแล้วบ่
เผ็ดเนี่ย
พริกนี่บ่เผ็ดหรอก
บ่เผ็ดเป็นไดละ
ตำเข้าไปพี่น้องมัน เดี๋ยวตำกันนะพี่น้อง
หมอเนี่ยมึงดูค่ะ พี่น้อง แตกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง น้ำลายไหลแล้วครับ
นี่ค่ะพี่น้องนี่เขาจะต้องใส่ตัวนี้เข้าไปน้ำเด้อค่ะ
นี่ครับ
ปลาร้าโตมื้อนี่พี่น้องใส่ปลาแดกโตค่ะปลาแดกปี6เดือนปี8เดือนขึ้นแล้วเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องกระปุกที่ว่าพี่น้องสร้างเข้ามานั่นแหละค่ะขายดีเนาะเด็กเขาเนาะไอ้มันไม่ขายดีแต่ อันนั้นอหย่างก็ล่ะพี่น้องเพิ่นก็สร้างซื้อเข้ามาอยู่ค่ะเนี่ยเป็นปลาร้าตัวเนาะค่ะปลารวมเด้อพี่น้องก็มีปลาขาวปลาเค็งปลาก้าปลาอย่างพวกนี้ล่ะค่ะมีตัวจุกปลาบางกระปุกอาจจะได้แต่ปลานั่นปลานี้ไปเนาะค่ะว่ามันอยู่ในไหเอาก็ตัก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 เลยนะค่ะตักออกจากไหจากธรรมชาติอีหลีเลยนะค่ะมันมีสารอีหยังเด้อพี่น้องปลาแดกบ้านเฮาแท้ๆเลยล่ะค่ะมีแต่แกบกับหำเนาะค่ะมีแต่แกบเด้อ
นี่ไม่ได้
มีแต่หำกับเกลือค่ะพี่น้องกระปุก180
น้ำ
บาทเนี่ยค่ะแซ่บๆแล้วล้าวบ้านเฮาเด้อค่ะ
2 กิโลครับ
2 กิโลเนาะพี่น้องกะโหลนึงซะเอิ้นเนี่ยเอิ้นว่ากระปุกโหลเนี่ยค่ะนี่ล่ะ180 บาทเนาะค่ะพร้อมกระปุกนะคะ อ่ะค่ะใส่ปลาแดกเข้าไปน้ำ อันนี้ปลาขาวยังนี่โอ๊ย อันนี้ปลาขาวยังกระบอกได้อยู่เด้อเนี่ยค่ะปลาขาวกุ้มเนี่ยเกตที่รู้เลย อันนี้บ่แม่นที่ว่าอยู่ในนั่นเด้อค่ะอันนี้เขาแยกออกไว้นี่พี่น้อง
นี่ปลาขาว
แยกออกไว้
นี่
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเขาหน่อยนึง โอ้ขาดอยู่เด้อนี่พี่น้องบ่ได้ไหนที่แรกนะ ตอนเขาตำที่แรกเขาใส่เกลือน้ำเด้อค่ะตำบักส้มนะใส่เกลือเข้าไปน้ำ อ๋อมื้อนี้บ่ได้ใส่เกลือใส่น้ำปลาร้ากับปลาแดกตอนละค่ะ ใส่เกลือไปน้ำผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าการกินบักส้มใส่เกลือเข้าไปน้ำค่อยบ่เจ็บท้องซั่น
ตักเลยครับวันนี้
เดี๋ยวว่าเบิ่ง คือเบิ่งนี่พุ่นน่ะ เบิ่งค่ะพุ่นน่ะ เด็กตอนแซ่บๆเดี๋ยวซีมกันค่ะ มาพี่น้อง แซ่บ สีกปลาแดกเนาะ หวานพอดีเลยค่ะ แสดงว่าต้นหมกยมต้นนี้ส้มคักเนี่ย ส้มแซ่บ ใส่น้ำตาลหลายเติบกันยังบ่หวานหลาย เสร็จแล้วพี่น้องมึงตำหมกยมเสริมค่ะมาซีมน้ำกันค่ะ มาพี่น้องน้ำลายไหลน้ำกันค่ะคุณน่ะ ตำหมกยมค่ะ
ครับ
บ่เผ็ดอีหลีเธอเนาะเผ็ดพอดีเนาะ จางบ่
พอดีครับ
<laughs> แซ่บนี่บ่ได้กินเลย
เห็นหน่วยเปาะเนี่ย
แปด แปดบ่
เมนูขึ้นยากครับ
ไปหยิบอันที่
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยเห็น
สีแง่ๆ ใส่รถ บ่ แตกก็มีด้วยเนาะแล้วมันวันทาน
อ้าว
ยุ่มพี่น้อง
เราอยาก แห้ง สิเดือดค่ะ แซ่บนะ ปลาแดกมันเป็นปลาแดกโดนแล้วเนาะพี่น้อง มันเลยแซ่บ
ตำแซ่บเลย มันผสมกินผสมแบบแซ่บดีนี่สมดิ
มาทันอันบ่มาทันสั่น มือยมร้านแล้วแซ่บเนี่ยเนาะ
ผสมแกงผสมจี๊ด
เนื้อมันแซ่บพร้อมค่ะ
8 78 78
เธอลองกลางนะเธอ ปลาแดกโดนนี่มันยำกลางมันก็จะลุยเนี่ยละค่ะ
โอ้ อะไร ทำคลิปอยู่ เยอะเลย เออเท่าไหร่กี่ห่อ ห่อละ100เอาเดี๋ยวจะให้ดู
ว้า
แม่ขายออนไลน์ค่ะ
ไม่กล้าเอาไหน
ขายออนไลน์ ลูกค้าในหมู่บ้านสั่งหมดพี่น้อง พี่น้องคิดเอาราคาปลาหลายๆคนบ่กินได้อยู่ในหมู่บ้านมันมาสั่งแม่ฮู้
เอาดู เปิดกล้องแล้วเหรอน่ะ ไง
เนาะตัวนี้
มันพี่น้อง
นี่ห่อ
เด็กตอนค่ะ
นี่ก็ห่อ เห็นไหม
อยากพันกับใบบะม่วง
ฮะ นี่
เนาะ
เอา5 ถุงใช่ไหม
ใบบักมี่
ค่ะแพ็คกำลังเสร็จ
น้ำปลาร้าไม่เอาเหรอถามเลย
แพ็คกำลังเสร็จเลย
ไม่ขายว่าถามของอยู่
<laughs>
ไม่ขายถามน้ำปลาร้าอีกนะ
โอเค นี่ละนี่ละนี่อุ้ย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  หันเห็นบ่ไว้บ่
นั่นไงตั้งใจถุง ยืมนะแม่ยืมนะ ยืมซองถุงเนี่ยให้พี่น้องเบิ้ง แพ็คปลาไปน้ำค่ะ
สามรถก็ได้
ปลาที่ว่าหน้าลุงป้านาอาเนี่ยค่ะ เพิ่นอัน เอียงก่อนใส่สะดุ้งไงเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวลงไปเด้อค่ะเห็นบ่เด้อ
บ่เห็น
เห็นเนาะเด่น
นี่คันนึง
อู้นค่ะ3-4คันญี่ปุ่น เป็นสะดุ้งไงค่ะ นี่พี่น้อง นี่เด้อค่ะเป็นปลาแบบนี้เอาให้พี่น้องมาใกล้ๆนี่เนี่ยค่ะปลาขาวน้อยๆน้ำคือว่าบ่แม่นว่าน้อยๆเด้อค่ะคือว่าโตน้อยเลยสำหรับเสริม
จับไปเพิ่นเบิ่งก็ได้ตัวจับโตให้เพิ่นเบิ่ง
เนี่ย หน้าท้องหน้ายังสะอาดเรียบร้อย
ขาว
ค่ะเราจะเฮ็ดตัวนี้ถุงละ100 บาทนะค่ะแต่ว่าตัวนี้จะมีการซีนก่อนเนาะค่ะนี่เขาเพิ่งแพ็คเสร็จเนาะค่ะนี่ละ100 บาทพี่น้องเป็นปลาแห้งเลยเด้อค่ะ เนี่ยสำหรับพี่น้องที่สนใจกระทักเสริมเข้ามาได้ค่ะเราจะเสริมนี้เราจะเสริมกับส่งให้ตลอดเลยค่ะเพราะว่าหน้าแรงนี่จะเสริมจะเฮ็ดปลาแห้งอยู่ค่ะแต่ว่าพอหมดเดือนพฤษภาไปแล้วก็บ่ค่อยเฮ็ดแล้วเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนแล้วค่ะ ปลาหลายแต่ว่าก็บ่เฮ็ดมัน
มันนั่น
ตากบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวค่ะถุงละ100 บาทสำหรับพี่น้องสนใจเนาะปลาลากก็180 บาทเด้อค่ะ ขายของไปน้ำพี่น้อง <laughs> มาค่ะ
ไม่ดีกว่าหนู ยายเป็นจีตรงนั้น เป็นแง่เขา
แม่ไม่ตอบเลย
<laughs>
กลางเลย
แขกด้วยสุ มันนี่ยัง ปาเทศ
สะใจบ้ามันเอา
เอาเนี่ยมา
แต่ว่าแซ่บเนาะ
ได้ละ
แซ่บแต่ไม่ได้กินโดนนะ
พอดีเลย
เขียน
คนนึงกับแซ่บประแดก สีกปลาแดกพี่น้องเบิ้งนะคะ อุ้ยกวด งะไม่อยากสีกปลาแดก ต้องกินเป็นโตเลย เห็นบ้านเนื้อปลาแดกงามนะคะลุยเมดล่ะ ปี8 เดือนปี6 เดือน ปลาแดกแซ่บ
จับ แต่เมื่อกี้ครับ
เขาเป็นพวกปลาจ้ำไปยังเนี่ย6 เดือนมันก็กินละ ผู้บางคน3 เดือน
พอเลย
แซ่บแห้งปลาแดก เอาใส่อีกแค่ไข่เนาะ
กินดิ นี่กินหมูสวยดิ
ใส่เกลือ ผงชูรสน้ำตาล ตอนตำบักพริก
กินดีว่ะ
ลงสู่ ก้างปลาแดกเบิ้งสีหยำซูเบิ้งซูเมีย
เลือดลงไป เต็มละ เมื่อวันนั่งงาน ฉันบอกที่ไปเห็น เต็มเลย
ข้าวไปปลูกแล้วนะเกิดดอกละ นี่แหละที่ย้ายไปเนี่ย โรคพักกันได้ไปบงแล้วมึงเนี่ย สรุปแล้วว่าไม่ผักกาดหิน ผักกาดซ้อม
น้ำจะได้หนึ่งเอาหมูน้ำ เอาไปแพ้ใส่หมูก็ พอเลยแบบ เป็นพอเลยแซ่บไร กีดดี
เจ็บไปเดียว สวัสดีครับ ให้ของหวานไปขายซะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อายุให้อายุนาวนี่แหละค่ะสิเฮ็ดของหวานไปขายดอกมันน่ะ คลิปนี้แล้วค่ะพอแล้วพี่น้อง
ขอท่าขอท่า
นี่เด้อค่ะพามาตำบักยมแซ่บๆนะคะมื้อนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมากันเลยเห็นบักยมในดวงแบบว่ามาตำนะซั่นค่ะก็เลยว่าตำบักยมสู้พี่น้องกินเด้อค่ะไม่ได้กินโดนแล้วเนาะค่ะ ตำเส้นปลาแดกต้อนค่ะเนี่ยพี่น้อง ปลาแดกต้อนตัวนี้เด้อค่ะเนี่ยพี่น้อง สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ180 บาทใส่แกงใส่ต้มใส่ส้มตำได้หมดนะคะเป็นปลาร้าบ้านเฮาอีหลีบ่มีสารกันเปื้อนหรือว่าบ่มีสารกันบูดหรืออีหยังเนาะค่ะเนี่ยแพ็คออกจากไหโดยตรงเลยเด้อค่ะกระปุกละ180 บาทปลาแห้งกระทุงละ100 บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
มัน